สวัสดีค่ะ ใครชอบล็อกเก็ตบ้างคะ วันนี้ของสะสมมีค่านำเสนอตอน ล็อกเก็ตหลวงปู่สุด วัดกาหลง ล็อกเก็ตสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2565 ค่ะ ล็อกเก็ตหลวงปู่สุด แห่งวัดกาหลงมหาชัย ตำบลกาหลง อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ท่านผู้ชมรู้จักเจ้าตำรับยันตะกร้อเขี้ยวเสือ ที่เป็นสุดยอดแห่งเครื่องรางของขลัง ที่ป้องกันอันตรายจากศาสตราวุธทั้งปวง รวมถึงป้องกันไฟ กลับร้ายกลายเป็นดี เสริมดวงอำนาจสง่าราศีกันภูตผีปีศาจเสริมฮวงจุ้ย จนเป็นที่รู้จักกล่าวขานกันอย่างกว้างไกล นั่นก็คือหลวงปู่สุดนี่เองค่ะ ท่านเคยเป็นพระอาจารย์ของตี๋ใหญ่ จอมโจรขมังเวทหมายเลขหนึ่งในตำนาน เป็นพระเกจิดังที่ตี๋ใหญ่นับถือ แล้วก็เอาตัวรอดมาโดยตลอดค่ะ หากย้อนเวลากลับไปในสมัยประมาณปีพ.ศ. 2516 ถึงพ.ศ. 2524 ในประเทศไทยนั้นไม่มีใครที่ไม่รู้จัก และไม่มีใครที่ไม่ได้ยินข่าวเรื่องเกี่ยวกับจอมโจรที่ถูกขึ้นบัญชีหมายเลขหนึ่งของประเทศ ที่ชื่อว่าตี๋ใหญ่ค่ะ ชื่อจริงของเขาก็คือ นายกรประเสริฐช่างเขียน จอมโจรตี๋ใหญ่ ที่ยังคงเล่าสู่กันฟังจนถึงบัดนี้ อีกทั้งยังนำมาดัดแปลงทำเป็นหนังเป็นละครก็หลายรอบอยู่นะคะ และในโซเชียลก็มีให้รับชมค่ะ ไม่เว้นแม้กระทั่งพูดกันว่าตี๋ใหญ่ยังมีชีวิตอยู่ แต่หนีไปอยู่ต่างประเทศ หรือบางคนก็บอกว่าไปบวชก็ยังมีให้ได้ยินนะคะ เรื่องของนายกรประเสริฐช่างเขียน จอมโจรขมังเวทนั้นนะคะ ขนาดมีตำรวจปิดล้อมเห็นหลังอยู่ไวๆ ก็ยังไม่สามารถจับตี๋ใหญ่ได้นะคะ และมีความเชื่อกันว่าตี๋ใหญ่อยู่ยงคงกระพัน เพราะว่าศิษย์ของพระอาจารย์รูปสำคัญ นั่นก็คือหลวงปู่สุดแห่งวัดกาหลง ท่านยังได้เป็นเจ้าของยันตะกร้อ แล้วก็เสือเพ่น ที่ทำให้อยู่ยงคงกระพัน สมัยนั้นโด่งดังมากค่ะ หลวงปู่สุด ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ท่านรักสันโดษ มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ท่านยึดหลักพรหมวิหาร และสังคหวัตถุธรรมเป็นหลักปฏิบัติ ท่านได้บำเพ็ญศาสนกิจอันเป็นหิตานุหิต ประโยชน์เพื่อความสุขความเจริญรุ่งเรือง เพื่อความวัฒนาสถาพรแก่พระพุทธศาสนาและปวงชนอย่างแท้จริงค่ะ หลวงปู่สุด ท่านได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พ.ศ. 2526 รวมอายุได้ 81 ปีค่ะ ก่อนวันประชุมเพลิงของท่านนะคะ คณะกรรมการได้เตรียมงานตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ โดยได้เคลื่อนสรีระร่างของท่านมา คนที่ได้เห็นหลวงปู่ตอนนั้นนะคะ พากันกล่าวขานว่า หลวงปู่คล้ายกับคนที่กำลังนอนหลับอยู่ค่ะ ร่างของท่านมีหนังหุ้มกระดูก ไม่มีแม้แต่กลิ่นเหม็นเน่านะคะ ลักษณะจีวรของท่านเก่า แต่ก็ไม่มีเปียกคราบน้ำเหลืองใดๆเลยค่ะ หลังจากการเผาร่างของท่านแล้วนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ไปเปิดดู ก็เห็นภาพว่าท่านยังเป็นโครงกระดูกอยู่ค่ะ เลยตะโกนบอกว่า หลวงปู่ไม่ไหม้ ชาวบ้านจึงพากันวิ่งไปดู และก็ไม่ยอมกลับบ้านกัน เพราะว่าพวกเขาจะขอรอดูว่าหลวงปู่จะเผาไหม้จริงหรือเปล่า เขาเลยอยากจะพิสูจน์นะคะ และแล้วก็เป็นจริงค่ะ หนังของท่านไหม้ค่ะ แต่ว่ากระดูกของท่านยังไม่หลุด สิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะคะทำเอาชาวบ้านละแวกวัดกาหลงและประชาชนที่ได้ไปเข้าร่วมงานพิธีศพของท่านนะคะ ต่างมั่นใจและก็สนใจว่าเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สุดนั่นเองค่ะ ก็เพราะว่าท่านสำเร็จวิชาอยู่ยงคงกระพันชาตรีนั่นเองนะคะ ศาสตร์ลี้ลับที่ทำให้สังขารของท่านไม่อาจเผาไหม้หมดอย่างคนธรรมดาทั่วไปได้ ปัจจุบันทางวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร ได้นำร่างของท่านนะคะ ที่เป็นโครงกระดูกของหลวงปู่สุดนะคะ มาบรรจุไว้ในโลงแก้วค่ะ เพื่อตั้งให้ประชาชนที่แวะไปนะคะ ได้กราบนมัสการอยู่ที่ชั้น2ของศาลาการประเรียนภายในวัดค่ะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะ จะมีประชาชนแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่เลื่อมใสศรัทธา แวะเวียนไปกราบไหว้สรีระร่างของหลวงปู่สุดแบบไม่ขาดสายเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม การกดติดตามทุกคอมเมนต์ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ช่องของสะสมมีค่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ